สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์บ่ายครูส้มเช่นเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะเด็กๆเราก็ยังอยู่กันในหัวข้อเศษส่วนอยู่เนาะเศษส่วนเรายาวนานมากนะคะ วันนี้จะเป็นการหารเศษการหารจำนวนคละค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมว่าจำนวนคละเนี่ยคืออะไรจำนวนคละก็คือจำนวนที่คละกันระหว่างจำนวนนับกับเศษส่วนถูกไหมคะอ่ะอันนี้ค่ะเรียกว่าจำนวนคละนะคะเราจะมาทบทวนการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินกันค่ะเด็กๆทำยังไงเอ่ยเอาห้าใช่ไหมล่างคูณกลางบวกบนก็คือเอาห้าคูณหนึ่งแล้วก็บวกกับสองใช่ไหมคะห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ดเศษเจ็ดส่วนห้านะคะอ่ะอันนี้คือเศษเกินนะอันนี้เรียกว่าข้างบนเรียกว่าจำนวนคละข้างล่างเรียกว่าเศษเกินนะคะอ่ะมาอันที่สอง เขียนในรูปเศษเกินได้อะไรคะ สอง สาม หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดส่วนสองอันนี้ค่ะเรียกว่าเศษเกินนะคะอันนี้เป็นการทบทวนนะคะเด็กๆเป็นการทบทวนเนาะเป็นการทบทวนการเขียนจำนวนคละในรูปเศษส่วนนะคะอ่ะทีนี้ต่อไป เราจะมาดูกันวิธีการทำวิธีการหาจำนวนคละนะคะขั้นตอนการทำก็คือ แค่เด็กๆแปลงร่างนะคะแปลงร่างจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเราก็จะแล้วเราก็หารเหมือนหารเศษส่วนธรรมดาเลยค่ะอ่ะเรามาดูกันตัวอย่างเนาะ หนึ่งเศษสองส่วนห้าหารสามเศษหนึ่งส่วนสองนะคะก็จะได้อันนี้นะคะห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ดใช่ไหมเจ็ด เจ็ดส่วนห้า หารนะคะสองคูณสามเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดเศษเจ็ดส่วนสองนะคะแล้วทำยังไงคะเจตั้งตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะตั้งไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็ตัวหลังกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะจากเศษเจ็ดส่วนสองก็จะกลายเป็นเศษสองส่วนเจ็ดอันนี้อย่าลืมนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วตัวหลังต้องเปลี่ยนด้วยนะเด็กๆชอบลืมกันระวังให้ดีนะคะอ่ะแล้วก่อนที่เราจะนำมาคูณกันเราก็หาตัวมาตัดก่อนอะไรตัดกันได้คะเจ็ดกับเจ็ดถูกไหม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเสร็จแล้วค่ะก็จะเหลือข้างบนเหลืออะไรคะเหลือหนึ่งกับสองใช่ไหมคะหนึ่งกับสองคูณกันหนึ่งคูณสองได้สองข้างล่างห้าคูณหนึ่งได้ห้าอันนี้ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็จบแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วง่ายไหมคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งต่อไปค่ะเด็กๆตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองให้หาคำตอบของหนึ่งเศษสามส่วนห้าหารด้วย หารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะหารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเจ็ดขั้นตอนการทำก็เหมือนเดิมเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะเอาห้าคูณหนึ่งล่างคูณกลางได้ห้าบวกบนเป็นแปดส่วนห้า หารนะคะเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปดส่วนเจ็ดแล้วเราก็หารเศษส่วนธรรมดาเลยค่ะเจ็ดตั้งตั้งไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษจากเศษแปดส่วนเจ็ดก็เลยจะกลายเป็นเศษเจ็ดส่วนแปดนั่นเองค่ะเด็กๆเอาเอาอะไรตัดกันได้คะเอาแปดใช่ไหมแปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปดนะคะเสร็จแล้ว นะอันนี้เป็นเลขอะไรเลขหายไปเลขเจ็ดนะคะข้างบนก็จะเหลือหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดข้างล่างก็จะเป็นห้าคูณหนึ่งได้ห้าใช่ไหมคะแล้วเราทำอะไรต่อทำเป็นครูขอเขียนต่อตรงนี้นะทำเป็นเศษ จำนวนคละต่อได้ไหมคะได้เพราะตอนนี้มันกลายเป็นเศษเกินเนาะก็ห้าเอาเจ็ดตั้งหารด้วยห้า ห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษสองส่วนห้า เสร็จแล้วค่ะข้อที่สองง่ายไหมคะง่ายเนาะอ่ะทีนี้นะคะเด็กๆเรามาสรุปกันนะคะขั้นตอนการทำก็คือการหารจำนวนคละเนี่ยก็คือวิธีการนะคะให้เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนแล้วใช้หลักการเดียวกับการหารเศษส่วนนะคะนั่นก็คือตัวตั้งตั้งไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะอย่าลืมนะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วอย่าลืมกลับด้วยนะคะเด็กๆต่อไปเป็นหน้าที่ของเด็กๆค่ะเด็กๆเขียนวันที่ลงในสมุดให้เรียบร้อยวันพฤหัสบดีที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแบบฝึกหัดเรื่องการหารจำนวนคละนะคะหน้าสี่สิบสามนะมีอยู่ทั้งหมดหกข้อให้เด็กๆเลือกทำมาสามข้อค่ะข้อไหนก็ได้เลือกมาสามข้อนะคะแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปให้ครูดูนะสำหรับวันนี้การบ้านครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ